ให้ป้ายกมือก่อน เอา
สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพายทองเงินนะครับ
ไม่ใช่ช่องสั้นขวัญเมืองเหรอ
ใช่
โอ้นี่ว่าช่อง ตายเดี๋ยวสั้นขวัญเมืองช่องช่องเงินเหรออ่าอ่าหนูหนูแดงเปิดเปิดกล่อง
ไม่เปิดยังไงอะ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมี
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
โอ้ โอ้ประธานใหญ่ ก็เป็นพัสดุส่งมาให้นะครับผมจากคุณยายพลอยแก้วนะครับผมวันนี้ให้หนูแดง
วันนี้ก็มี
เปิด
หนูแดงนะคะ มาเปิดกล่องให้ เพราะว่าตอนนี้
อ่า
แม่เราน่าจะเป็นทุเรียน
เราก็อยู่ที่บ้านของคุณปู่นะคะพ่อพลายหนุ่มเสก
วันนี้ก็ให้ พลายทองคำเป็น background ให้ครับผม
พ่อพลายก็ได้มาอยู่ที่โรงช้างของพ่อเสกนะคะ
เอา เอาปืนเลยเอาปืนยังไงจะได้ได้กินไหมเนี่ยเอาเอาทำไมได้กินอะไรเป็นนะเอาเอา
เอามาลุ้นให้หนูแดงเปิดกล่องนะคะ
เอา เออ เอาโอ้ดูลองดูลุงเด้อถอยก่อน เออ เอา โอ้มันวุ้นเส้นยาวกล้องด้วยดู เอา
ไม่อยากเป็นกองบอก
เออ เอาดูอีกปาดอีกอ่ะนี่ปาดนี่เห็น มาทางนี้ด้วย ปาดอีก เออ เออเอาปืนเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้วปืนเลยแพม เอายังไม่ได้นะ โอ้ฉีกได้อู้บริก
อ๋อ
อู้ เป็นอะไรเยอะแยะเลยโอ้
อ๋อ
เงาะเต็มเลยครับโอ้โห นี่นี่มังคุดด้วย
มีมังคุดด้วย
นี่นี่ครับ มาดูครับดูใกล้ๆนะครับ
นี่มังคุดอยู่ข้างล่าง
ครับคุณอยู่ข้างล่างครับนี่ครับโอ้โห
โอ้โหค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนเบนชิมก่อน
ชิมก่อน
ว่าอร่อยไหม ให้คุณแดงชิม
เอาเอามีดแกะให้หนูแดงน้อย
เฮ้ยบอกให้บอก
อืมอืมอืม
ให้หนูแดงชิมให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่า
อืม
ถ้าหนูแดงชิมอะไรแล้วนี่ก็ต้องหิวตามนะคะโอ้
อืม
เปรี้ยวหวานหวาน
โอ
อืมอร่อย้ไหมครับ
อืม
อืม ทำคุด
ทองคำบอกว่ากินอะไรกันหันหน้ามาทางนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ทองคำชิมดูว่า
เดี๋ยว
กินเป็นไหมครับ บอกเหรอ
อ๋อกินได้เหรอ
บอกแล้วแต่บึ้งเรา
อ๋อ
เดี๋ยวทองคำกินเป็นไหม
กินเป็นไหมเอ่ย อ๋อ
กินครับไม่กิน
เอามังคุดดู
เดี๋ยวมันเดี๋ยว ฮะ
มังคุดดู
มันคดนะ
ไหน
เดี๋ยวเอาในใน
เข้าไปลองเงินนึกว่าแต่เป็นตัวเดิมไหน
ฮะเห็นไหมฮะ ฮะฮะ กินไหม
ไม่กิน กิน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 
กิน มันคุดกินหนูแดง
อ๋อ
มันคุดกินครับผม ไอ้เงาะไม่กินครับ
แต่เงาะไม่กิน
อ่ะ
เดี๋ยวกินมังคุด
คุณปู่เอาอ้อยให้กินค่ะ
เอามีดมาสิลง
ไหน
ไม่จะบอกว่ามีดบอก
หมูแดงผมพูดเดี๋ยวลูกบอกให้ดีกว่าลูกบอกให้ หมูแดงยังไม่ได้ชิมใช่ไหมเมื่อกี้
อ่าหนูแดงชิมมังคุดค่ะ
ใช่ให้ไฟทองแดงกิน
อ่าเมื่อกี้ให้ให้ทองคำชิมก่อน
โอ้ไหนดูดูก่อนดูก่อน
ให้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 ซีหน่อยเบนให้ซีดูหน่อย
ให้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 แม่แม่ดูก่อน โอ้สวยมากเลยค่ะเนื้อ
เนื้อขาวมากครับ
เนื้อแน่นครับเนื้อแน่น
ขาวมากค่ะอาม
เนื้อแน่นขาวขาว
อ่ะอามให้ชมหน่อยครับอ้ำให้ชมหน่อย
ชิมให้ชมหน่อย
โอ้เนื้อกรอบมากจับแล้ว
โอ้เนื้อกรอบมาก
โอ้
เชฟอ่าชิมแล้วนะคะ
เชฟเบน
โอ้โห
เชฟเบนกระทะไหม อืม
อืม
อร่อย
เปรี้ยวมาก
<laughs> หวานหวานมาก
หวานกันเปรี้ยวเหรอ
<laughs>
อืมหวานมากเลยเบน
เปรี้ยว
อ่าเอาเงาะให้กินค่ะเงาะ
ลูกแดงๆ
ไหนอ่ะอืม อืม หวานหวานเลย
อืมอันนี้หวานหน่อย
อืม
อืม
อืม อืมหวาน หวานมากเลย อืม อืมอร่อย
พอเล่นกับหนูแดงก็อร่อยกับของฝากของคุณยายพลอยแก้วค่ะ
ครับ หมูแดง จะไปโรงเรียนแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดปล่องยังไม่ไปครับผมรอเปิดปล่องค่อยไปโรงเรียนครับหมูแดง เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมเนาะ
ไปโรงเรียน
ฮะนี่เอานี่บอกก่อนเอาอีกไหม
ไปโรงเรียนมั้ง
เอาไปโรงเรียนด้วยเอาไปวะ
โอ้เอาไปโรงเรียนด้วยเอาถุงมาใส่ครับเอาถุงมาใส่
ถุงมาใส่ไป
เอาถุงมาใส่
เดี๋ยวถุงไปกินโรงเรียนด้วย
เอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วย
โอ
ครับอ่า
้
อือหือ หวาน
กินอาหารดีมากค่ะเพราะพลายทองคำ
ครับ ตอนตอนนี้ก็กำลัง ฝึก
เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ
ครับเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้เขา
สร้างความผูกพันค่ะคุ้นเคย
รู้จักคุ้นเคยกันให้รู้ รู้จักภาษาของเรานะครับผม เพราะว่าอยู่นู้นเป็นภาษากะเหรี่ยงครับทีนี้ก็มา ปรับเป็นภาษา
ไม่กล้วยแล้วครับ
ฮะ
งานนี้ไม่กล้วยแล้วทองคำไม่กินกล้วย
<laughs>
กินแต่อ้อยครับผม
ไม่กล้วยแล้ว
มาเบนมาเร็วเบน เอา เอาเก็บมาเลย เอาเก็บมาอะ
เอทีวี
เก็บมาเลย เก็บถุงเลยนะ
เอาเงาะด้วยเอาเงาะด้วย
เอาเงาะด้วย เอามังคุดด้วย
เอาไม่เอามังคุดด้วย
ด้วย
มันเป็นเรื่องทับอะไรมาสุดเปียกนี่เลย
ใคร
แบนเลย
โอ้ไปทับอะไรมา
เอา เต็มเลย ไว้เลย
อ่ะมันเยอะ
เอาแบ่งเพื่อนด้วยเบนบอกว่าแบ่งเพื่อนด้วยนะ
อ๋อแบ่งคุณครูด้วย
เนาะอ๋อ
โอ้แบ่งคุณครูแบ่งเพื่อนด้วย
อ่า อันนี้เราก็จะไปแบ่งกันกินครับอยู่ในรังนี่นะครับผม ครับ แซ่บหลายแซ่บหลายครับผมนี่
เอาให้ให้ดูมังคุดหน่อยทุกคนเลย มังคุดจะอยู่ด้านล่างนะคะ
นะครับคุณเดือล่างครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ลูก ครับลูกสวยมากครับผม
ว่ามันเนี่ยมันจ้าตื้น มันจะเชีย
พอพลายก็กินอ้อยดีมากค่ะ
ครับ เจ้าของเขาบอกว่าถ้ากินอ้อย เยอะนี่ตกมันเร็วเขาว่าเจ้าของเขาบอกมานะครับผม ของดื่มเขาครับผม กินอ้อยไม่ได้ครับถ้ากินอ้อยนี่ตกมันเร็วเขาอ่ะ เขาบอกว่าตกช่วงเดือนตุลาครับผม ตุลา ตกมันสองเดือนสามเดือนประมาณนี้นะครับผม ครับก็ ต้องขอบพระคุณนะครับไปยังคุณยายพลอยแก้วนะครับผมที่ส่งของอร่อยมาให้กินนะครับเป็นผลไม้นะครับผมก็ ขออวยพรให้ท่านนะครับผมจะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับผม จากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายถึงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ